สวัสดีครับ พวกเรา NSW ทัวร์ วันนี้ก็มาถามความรู้สึกของน้องๆในแกสานะครับ ว่าเขารู้สึกไงกับวันวาเลนไทน์วันนี้ครับ มาตามผมมา น้องครับ สวัสดีครับ เอาพี่มาจากรายการ NSW ทัวร์ นะ ก็อยากถามว่ามีใครให้ดอกไม้น้องเหรอ
เพื่อนค่ะ
เพื่อนจริงอ่ะ
จริงค่ะ
มีมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อ แล้ววันวาเลนไทน์วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยขอสามคำได้ไหมกับวันวันวาเลนไทน์วันนี้
เอาให้เพื่อนค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับผม เรามาถามความรู้สึกของน้องเขาดีกว่าเขารู้สึกยังไงปะน้องครับ น้องครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่จะถามความรู้สึกน้องในวันวาเลนไทน์รู้สึกยังไง
<laughs> ไม่รู้อ่ะ ก็เขินๆแฟนค่ะ
แล้วใครให้ดอกไม้บ้างเนี่ย เพราะว่ามีแฟนกี่คน
หนึ่งคน
แฟนให้หมดเลยแล้วนะโอ้โหขอสามคำกับวันวาเลนไทน์ครั้งนี้
ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีค่ะ เอาพี่มีอะไรจะให้ นี่ เป็นหัวใจจากพี่นั่นน่ะ พี่เอาให้หลายคนแล้วล่ะ แต่น้องนี่ให้พิเศษเลย ครับขอบคุณครับ